สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส เดี๋ยวเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสทานกันนะคะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ นี่กระดูกหมูนะคะ เราจะต้มน้ำซุปนะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่หมูลงไปนะ ต่อไป ใส่พริกไทยนะคะ
Yes, it is. It's called on the bottom.
ค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ เวลาเราต้มน้ำซุปเราจะไม่ต้องปิดฝาหม้อนะคะ เพราะว่าเราจะคอยตักฟองทิ้งนะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เราต้องคอยตักฟองออกนะคะ
Mommy, why people want to play by herself?
คอยตักฟองออกนะ ฟอง เราต้องเคี่ยวเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
Mommy? Mommy?
น้ำซุปเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ คอยตักฟองออกเรื่อยๆเลยนะ ถ้าน้ำเดือดเราก็หรี่ลงนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมากนะ ซุปเราไม่มีรากผักชีนะคะ แต่ว่าเราจะใส่ก้านผักชีลงไปด้วยนะคะ ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูหนึ่งแพ็ค อันนี้เป็นหมูเด้งนะคะ จะใช้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หมูเด้งที่ซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เอาลงไปในหม้อซุปนะ ลูกชิ้นเราก็จะใส่ลงไปในหม้อซุปเลยนะคะ หมูเด้งเราไม่ได้ใช้หมดกระปุกนะคะ ก็ทานแค่สองคนก็เลยทำแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งกระปุกค่ะ ไปเราก็จะเติมซีอิ๊วขาวนะคะ
Daddy, what do you want like to eat?
แล้วก็เติมคานอนะ คะ
What do you would like to eat and I
ไม่มีคนอหมูนะคะ ก็เลยใส่ผงคนอไก่ลงไปนะคะ น้ำซุปใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟนะ เมื่อกี้ชิมรสแล้วก็ปรุงรสแล้ว โอเคแล้วนะคะ ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ จะใส่น้ำตาลตอนปรุงนะ เส้นก๋วยเตี๋ยวจะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นของเวียดนาม เป็นเส้นสดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นกันนะ จะใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ เราก็ตักขึ้น นี่เป็นน้ำส้มนะคะ พริกน้ำส้ม กระเทียมเจียวนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลานะคะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ สองช้อน น้ำส้ม น้ำพริกน้ำส้มหนึ่งช้อน แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำซุปกันนะนะคะ ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูเด้ง ก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ แต่งจาน กระเทียมเจียว โรยพริกไทยหน่อยนะคะ
เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ